นาสการเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามาจาง ขอนอบน้อมบูชา มีดอกไม้ธูปเทียน แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ปฏิปฏิบูชายา ลำดับต่อไปตั้งใจสมาทานศีลนะครับ ยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิ
ต่อไปตั้งใจถวายเครื่องบูชาการเทศน์นะครับท่านเจ้าภาพอนุญาตให้เป็นเจ้าของทุกทุกท่านเลยนะครับ อิทังเม พันเต สังฆทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานปัจจโย โห ตุ อนาคเตกาเล เครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียน พร้อมจตุปัจจัย ของข้าพเจ้า ที่ได้ถวายไปแล้วนี้ จงเป็นเหตุ ให้ข้าพเจ้า เป็นไป แห่งอาสวะกิเลส เครื่องดองภายในสันดาน และจงเป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน ให้พบดวงแก้ว ให้แค่ห่วงมาร ให้ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ในอนาคตกาล อันไกลนี้ด้วยเถิด พระมาจโรกาธิปติทหัมปติกนันจริยันทิวรังอัญญาจาทา ทันติทาสตาปรัปชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลทัทันติสปัญญาวะทัญโย วีตมัจฉรากาเลนะทินตัสสวิปุลา ซึ่งมีครอบครัวคุณหมอฉลวยคุณแม่อรุณสุขประเสริฐ ครอบครัวอาจารย์อาริยาลิ้มสุวรรณ ครอบครัวคุณโยม คุณนรินทร์คุณสายพินหลงสมบุญ คุณโยมสุริมาศอิโนะ รวมทั้งคุณโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญอนุโมทนากฐินที่วัดชุมพลแห่งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านเทอญ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาในกฐินทานกถา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโก วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา อนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง พลัง